วัชรพลโตมรศักดิ์ครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมวัชรพลโตมรศักดิ์โคราชชาติพัฒนา ผมมีเรื่องที่จะกราบท่านประธานไปถึงครม.ครับโดยท่านนายกประยุทธ์และโดยเฉพาะกระทรวงคมนาคมโดยกรมทางหลวง เพื่อขอของขวัญปีใหม่ ของครม.และกระทรวงคมนาคม ท่านประธานที่เคารพครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะเกิดขึ้นอีกเพียงสามสิบกว่าวัน สิ่งหนึ่งที่พี่น้องประชาชนชาวอีสานเราตระหนกและหวาดวิตกมากที่สุดก็คือเรื่องการจราจรติดขัด บนถนนทางหลวงหมายเลขสอง วันนี้รัฐบาลเนี่ยได้ดำเนินการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือหมายเลขหก ระยะทางหนึ่งร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตรเป็นเงินงบประมาณทั้งสิ้น แปดหมื่นสี่พันหกร้อย กว่าล้าน และขณะนี้นะครับทางรัฐบาลเนี่ยได้ดำเนินการเกือบแล้วเสร็จหมดแล้วติดบางช่วงสัญญาเพราะฉะนั้นจากเดิมที่ทางกระทรวงคมนาคมได้เปิดใช้เส้นทางนี้ ในช่วงของวันสงกรานต์ มีสถิติผู้ใช้ถึง สองแสน กว่าคันครับท่านประธานครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะกราบฝากท่านประธานไปถึงกระทรวงคมนาคมว่า ในปีใหม่ที่จะถึงนี้เนี่ยอยากให้ท่านเปิดใช้เส้นทางพิเศษ เพื่อแก้ไขปัญหาจราจรติดขัด จากเดิมที่เปิดจากปากช่องไปสีคิ้วระยะทางสามสิบห้ากิโลเมตร เราสามารถที่จะดำเนินการเปิดต่อเนื่อง ไปถึงอำเภอขามทะเลสอ ระยะทางเพิ่มขึ้นอีกสี่สิบกิโลเมตร และสุดท้ายของทางก็คือบนถนนสายสองศูนย์สี่ครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงนี้เป็นระยะทางเก้าสิบกิโลเมตรจะแก้ไขปัญหาการจราจรจาก ปากช่องไปจนถึงจังหวัดนครราชสีมาเพื่อทำให้พี่น้องประชาชนสะดวกในการเดินทาง และโดยเฉพาะนะครับ กรมทางนี้สามารถจะแก้ไข ได้ทันก่อนสามสิบวัน จึงอยากจะกราบฝากท่านประธานไปถึงรัฐบาลครับขอของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องชาวอีสานครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับต่อไปนวุฒิ